สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟี่จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ฟี่หยิบใช้บ่อยในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์เครื่องสำอางและก็วิตามิน ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แล้วนะคะว่ามีอะไรกันบ้างไปค่ะ ไปดูกันที่ตัวแรกเลย Neutrogena Deep Clean Acne Foaming Cleanser ตัวนี้นะคะให้โฟมนุ่มอ่อนโยน ช่วยลดสิวคุมสิว ขอบอกกันเลยว่าสภาพผิวของฟี่ตรงบริเวณหน้าแก้มตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นผิวปกติค่อนไปทางแห้งแต่บอกเลยว่าใช้ตัวนี้แล้วนะ รู้สึกว่าหน้านุ่มเลยค่ะ เป็นโฟมล้างหน้าที่ไม่ทำร้าย skin barrier ฟี่รู้สึกว่าหลังจากที่ใช้ตัวนี้ค่ะ พวกสิวอุดตัน หรือว่าสิวที่เกิดจากฝุ่น PM มลภาวะต่างๆนะคะ มันลดน้อยลง ตัวนี้นะคะราคาถูกและดีขึ้นแท่นกลายมาเป็นโฟมล้างหน้าลูกรักของฟี่เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็น Paula's Choice Skin Perfecting 2% BHA Liquid ใครที่มีปัญหาสิว สิวอุดตัน สิวผด สิวอักเสบ สิวไม่มีหัวนะคะ ฟี่แนะนำค่ะให้ลองใช้ตัวนี้เป็นโทนเนอร์ ที่จะช่วยผลัดผิว เอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วอะค่ะ ที่อยู่บนหน้าเราเนี่ย เอาออกไปได้ดีมาก ช่วยลดการอุดตันนะคะ แถมยังกระชับรูขุมขน ลดรอยแดงรอยดำ ช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยค่ะ ดูกระจ่างใส ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ฟี่แนะนำว่าการใช้ผลิตภัณฑ์พวกตัวผลัดผิวอะค่ะใน 1 สัปดาห์ ให้ใช้แค่ 2-3 ครั้งก็พอ หรือถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ผิว sensitive มากๆนะคะ อาจจะลดเหลือใช้แค่ 1 วันต่อสัปดาห์ ไม่ควรใช้ทุกวันนะคะ ไม่งั้นจะทำให้ผิวบางเกิน อยากจะบอกว่าสมัยก่อนฟี่ไม่ค่อยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิว แต่เนี้ยรู้สึกเลยว่าทำไมหน้าเรามันหมองคล้ำ มันดูไม่สดใสนะคะ ทั้งที่จริงเราเป็นคนค่อนข้างขาวนะ แต่มันรู้สึกว่าที่หน้ามันเหมือนมีฟิลเตอร์บางอย่างที่ทำให้หน้าเราดูหมองคล้ำนะคะ ทางนี้พอฟี่ได้มาศึกษาในเรื่องของการใช้สกินแคร์นะคะ ฟี่จะติดตามเพจมาดามเกรียน คุณโดนัทบิวตี้เบรนส์คุณของขวัญ น้องหมาหน้าสวยนะคะ ก็จะเป็นเพจเป็นยูทูบเบอร์ที่ฟี่ติดตามตลอด ฟี่ก็ได้ความรู้อะไรต่างๆ มามากมายจนทำให้รู้ว่าผิวของเราอะค่ะ ควรที่จะมีการผลัดเซลล์ผิวเอาเซลล์เก่าออกไป เพื่อที่จะไปกระตุ้นวงจรการผลัดเซลล์ผิว เพราะยิ่งอายุมากขึ้นการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติของเราค่ะ จะช้าลง ดังนั้นถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้ค่ะหน้าเราจะดูหมอง และยังทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่าย เวลาลงสกินแคร์อะไรไปพวกเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยซึมค่ะ เพราะว่าเซลล์ผิวที่ตายอ่ะมันเกาะอยู่ที่หน้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ายิ่งแบบลง brightening ไปเซรั่มช่วยลดรอยแต่ทำไมรอยดำต่างๆอะค่ะมันจางช้าลง นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เคยผลัดเซลล์ผิวเลยนะคะ มีหลาย ๆ คนเลยค่ะ ทักถามฟี่มาว่าทำไมเวลาเห็นฟี่ในคลิปเนาะคลิปนี้ดูหน้าแบบเป็นรอยเยอะแยะจังแต่ผ่านไปอีกไม่กี่คลิปหน้าดูดีขึ้นนะคะ นอกจากที่ฟี่จะใช้สกินแคร์ช่วยลดรอยแล้วค่ะฟี่ยังผลัดเซลล์ผิวเป็นประจำในทุกๆ สัปดาห์ด้วยค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็น Eucerin Hyaluron Mist Spray ฟี่ชอบสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้ของ Eucerin มากค่ะ ด้วยความที่เขามีส่วนผสมของไฮยาลูรอนที่จะช่วยผิวของเราเนี่ยค่ะกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนาน โดยทุกวันนี้ใช่ไหมเราใส่หน้ากาก อยู่กับอากาศร้อนชื้นนะคะ ผิวหน้าของเราอะโดยเฉพาะตรงที่ใส่หน้ากากค่ะมันก็จะอบอวลไปด้วยความร้อน ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรามีโอกาสนะคะ ได้พักหน้าได้ถอดหน้ากากนะ ควรจะฉีดสเปรย์น้ำแร่ไปหน่อยเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยค่ะ คลายความร้อนออกไป แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึก fresh ขึ้นพี่อยากจะบอกว่าในทุกวันนี้นะคะ การเอาสเปรย์น้ำแร่ติดตัวไปด้วยเป็นเหมือน take out item ที่จำเป็นมากๆเลยค่ะ กับการดำรงชีวิตอยู่ การที่จะต้องออกไปเผชิญกับโลกภายนอกนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็น The Laboratorians Acne The All Rounded Acne Solution บอกเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่ฟี่สบายใจที่สุดที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ผิวอ่อนแอ โดยตัว The Laboratorians นะคะสำหรับฟี่คือตัว All in One Serum เลย เสริมปราการผิว Skin Barrier ทำให้ผิวดูชุ่มชื้นขึ้น แข็งแรงขึ้นช่วยจัดการกับเชื้อที่ทำให้เกิดสิว ต้องการคุมสิวแถมยังช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสด้วย ในช่วงเวลาที่ผิวของฟี่เนี่ยค่ะพัง ฟี่จะไม่ใช้สกินแคร์ใดๆให้ซับซ้อนเลยนะคะ ฟี่ก็จะเน้นแบบ basic สกินแคร์มากๆ อาจจะลงแค่สเปรย์น้ำแร่ แล้วก็ตามด้วยเซรั่มแล้วก็ปิดจบด้วยมอยส์เจอไรเซอร์เพื่อล็อกความชุ่มชื้นบอกเลยค่ะว่าฟี่เคยนอกใจไปครั้งหนึ่งเพราะชะล่าใจคิดว่าผิวของเราโอเค แล้วก็ไปใช้ตัวอื่นแทนหลังจากนั้นไม่นานค่ะ ผิวก็เริ่มมีปัญหากลับมาเหมือนเดิม ตอนนี้นะคะก็เลยไม่กล้านอกใจแล้วกลับมาซบอกตายรังอยู่ที่ตัว The Laboratorians ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นมาร์กหน้าค่ะ เนื่องจากที่ช่วงนี้นะคะฟี่จะใช้ยาสิวตลอดเลย ด้วยความที่ฟี่เป็นสิวยีสต์แล้วก็เป็นสิวที่เกิดจากไรนะคะ ดังนั้นฟี่ก็จะใช้ตัวยาแต้มสิวที่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียบนผิวหน้าของฟี่ ซึ่งการใช้ยาสิวพวกนั้นนะคะมันก็จะส่ง side effect ก็คือทำให้ผิวของฟี่นะคะแห้งบวกกับทุกวันนี้เราต้องใส่หน้ากากกันตลอดทั้งวันเนาะมันก็จะทำให้หน้าของฟี่นะคะแสบแดงระคายเคืองได้ง่าย การมาร์กเนี่ยจะเป็นการช่วยเสริมสกินแคร์ routine สองยี่ห้อที่ฟี่ชอบใช้นะคะ ก็จะเป็นของตัว Real Barrier กับของยี่ห้อ Banobagi ค่ะ บอกเลยว่า 2 ตัวนี้จัดโปรบ่อยมาก ถูกและดี แถมส่วนประกอบก็ยังจึ้งด้วยนะคะ แนะนำมากๆค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็น Kiosis Hard Leaf AC Pear Spot Patch เป็นแผ่นแปะสิวยุบสำหรับสิวอักเสบไม่มีหัวค่ะพี่อยากจะบอกว่าทุกวันนี้นะก็จะเป็นสิวอักเสบไม่มีหัว มีความแดงๆขึ้นค่ะ อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นมีแต่บวมๆขึ้น แต่ไม่มีวันเห็นหัวสิวค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าฟี่พยายามสรรหายาแต้มสิวต่างๆ มากมายนะคะ มาทาเพื่อให้สิวลักษณะเนี้ยยุบ แล้วบอกเลยค่ะว่าไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ จนมาเจอกับตัวเคียวซิตเนี่ยแหละค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยฟี่เป็นคนที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องแผ่นแปะสิวนะคะ เพราะว่าปกติแล้วฟี่จะเห็นว่ามันช่วยเหมือนแบบดูดหนองเนาะเป็นสิวอักเสบมีหัวสิวหัวช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนตัวอย่างของฟี่เนี่ยมันเป็นสิวอักเสบที่ไม่มีหัวมันก็คนละแบบกันเนาะ แต่ทั้งเนี้ยพอฟี่ได้ศึกษา ส่วนประกอบนะแล้วก็อ่านรีวิวหลายๆคนจนได้เห็นว่าตัวแผ่นแปะสิวอันเนี้ยเขามีส่วนประกอบของ Tea Tree ที่จะช่วยลดการอักเสบโดยไม่จำเป็นที่จะต้องแต้มยาสิวก่อนด้วยค่ะหลังจากที่ได้ทดลองใช้นะคะต้องบอกว่า Amazing มากๆสิวที่มันบวมนูนตื่นเช้ามานะมันยุบตัวลงจริงแต่ทั้งนี้ในการแปะสิวนะคะต้องควบคู่กับการนอนเร็วนะไม่ใช่แบบว่าแปะสิวตอนเที่ยงคืนมันก็ต้องนอนเร็วควบคู่ไปด้วยนะสักประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยค่ะตื่นเช้ามา 6-7 โมงบอกเลยว่าสิวเนี่ยจะยุบไปประมาณครึ่งนึงเลยถ้าเกิดมันบวมเป่งมากๆแต่ถ้าเกิดมันเพิ่งเริ่มบวมค่ะมันจะยุบแล้วหน้าเราเรียบเนียนไปเลยและที่สำคัญที่ฟี่ชอบที่สุดคือแผ่นของเขาเรียบเนียนมากๆไม่ว่าตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ยฟี่ก็จะดึงออกก่อนแต่มันจะมีบางแผ่นค่ะที่เนียนติดเนียนจนฟี่แบบหาไม่เจอแล้วพอถึงล้างหน้าถึงจะได้สัมผัสเอ้ายังมีอยู่นะคะเกิดเรื่องแบบนี้หลายรอบมากและอย่างวันนี้นะคะที่ฟี่แต่งหน้าฟี่ก็แปะมาด้วยค่ะเดี๋ยวฟี่เอาให้ทุกคนดูนี่ค่ะอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนียนมากอ่ะเดี๋ยวฟี่ลองซูมออกไม่เห็นเลยเนี่ยสมัยก่อนนะคะฟี่เคยใช้แผ่นแปะสิวเหมือนกันแล้วก็แปะโอ้เห็นชัดมาเลยค่ะว่าแปะมันแบบพลาสติกนี่คือเล่นแสงสุดๆแต่อันนี้ค่ะคือเนียนไปกับผิวเลยดังนั้นพี่แนะนำเลยนะคะสำหรับใครนะที่ต้องการหาตัวช่วยในการทำให้สิวยุบเร็วขึ้นแต่อยากจะบอกว่าตัวนี้เขาจะไม่ได้ช่วยดูดหนองได้ดีเท่ากับแผ่นแปะสิวอื่นๆอย่างเช่นยี่ห้อ 3M หรือของเกาหลีนะคะอันนั้นเขาจะดูดหัวสิวที่มีหนองออกมาได้แบบเยอะมากอันนี้จะดูดมาได้เล็กน้อยนะคะเหมือนเมนหลักของเขาทำให้สิวยุบมากกว่าที่จะดูดหนองแต่ก็ไม่ใช่ว่าดูดไม่ได้เลยนะคะถ้าเป็นแบบสิวที่มีหนองแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดูดออกมาได้หมดทีนี้หลังจากที่เราบำรุงภายนอกกันแล้วนะคะต่อมาเรามาดูตัวที่ฟี่ใช้บำรุงจากภายในกันค่ะ Vida Collagen Pure และ Vida Collagen Gold ค่ะสองตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากทางแบรนด์ Vida ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกันกับ Glutamax และ Vida Collagen Q10 ค่ะแบรนด์นี้นะคะมีเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าฟี่ได้รับผลิตภัณฑ์และสปอนเซอร์จากทางแบรนด์ Vida แต่ทั้งนี้ฟี่ได้ทดลองทานจริงก่อนที่จะนำมารีวิวเป็นเวลากว่า 2 สัปดาห์ต่อเนื่องทุกวันค่ะเรามาดูที่รายละเอียดของ Product แต่ละตัวกันดีกว่าค่ะตัวแรกนะคะจะเป็น Vida Collagen Pure ซองสีแดงค่ะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นแข็งแรงสุขภาพดีจากภายในสวยกระจ่างใสสู่ภายนอกเขาเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์เกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเป็นโมเลกุลที่เล็กดูดซึมได้ง่ายเข้าถึงระดับเซลล์ผิวพี่จะแนะนำตัว Vida Collagen Pure ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่อยากดูแลให้ผิวสวยชุ่มชื้นดูเนียนละเอียดเรียบเนียนเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวและยังช่วยดูแลชะลอความเสื่อมของกระดูกและข้อทางนี้ทางแบรนด์ได้เคลมไว้ว่าลองแล้วจะเห็นผลจริง และยังช่วยทำให้โครงสร้างผิวแข็งแรง และทำให้สุขภาพผิวโดยรวมอะค่ะดีขึ้น และผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็น Vida Collagen Gold ซองสีทองค่ะ เป็นคอลลาเจนพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่น 3 ชนิดเลยค่ะ มีส่วนประกอบของคอลลาเจนไดเปปไทด์และคอลลาเจนไตรเปปไทด์พร้อมกับมีวิตามินซีและไบโอติน โดยสูตรนี้นะคะ ทางแบรนด์เขาเคลมไว้ว่าจะช่วยส่งเสริมกันในการดูแลร่างกาย และสุขภาพโดยรวมของผิว ผม กระดูก แถมยังช่วยลดอาการผมหลุดร่วงด้วยค่ะ ใครที่ชอบทานคอลลาเจนหลายชนิดรวมกันนะคะ หรือว่าชอบทานคอลลาเจนไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์ฟี่แนะนำเป็นสูตรนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูผลสรุปกันค่ะ หลังจากที่ฟี่ได้ทดลอง Vida Collagen Pure และ Vida Collagen Gold เป็นระยะเวลากว่า 2 สัปดาห์ค่ะ สิ่งที่ฟี่สังเกตเห็นชัดๆเลยนะคะ ก็คือผิวของฟี่เนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้น ฟี่อยากจะบอกว่าเวลาฟี่นั่งตัดต่อคลิปนะ ฟี่จะติดนิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือฟี่ชอบนั่งเท้าคาง ก็จะทำให้ข้อศอกเนี่ยได้รับการเสียดสีกับโต๊ะใช่ไหมคะ มันก็จะมีความแห้งๆลอกๆบ้างด้วยความที่ฟี่เป็นคนผิวแห้ง ก็พยายามค่ะที่จะเลิกทำพฤติกรรมนี้แต่พอเพลินๆตัดไปเรื่อยๆอ่ะรู้ตัวอีกทีนึงก็มาเท้าคางอีกแล้ว แต่หลังจากที่ได้ทานตัวเนี้ยฟี่ก็มาสังเกตนะคะ ข้อศอกของฟี่อะค่ะ ดีขึ้นไม่แห้งไม่สาก ความหยาบกร้านเนี่ยลดน้อยลงค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่ฟี่เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ นั่นก็คือพวกเสียงกรอบแกรบตรงบริเวณข้อต่อ ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ เสียงกรอบแกรบเนี่ยทำให้ฟี่ต้องเขินตัวเองตลอดเวลาเลยค่ะ สมัยก่อนที่ฟี่เป็นแอร์เวลาที่เราจะหยิบถาดอาหารมาเสิร์ฟผู้โดยสารนะคะ ตรงบริเวณท้ายๆเนี่ยฟี่จะต้องนั่งยองๆใช่ไหมคะ เพื่อที่จะได้หยิบอาหารได้สะดวกเราก็ไม่อยากจะก้มเนอะไม่งั้นเราก็จะปวดหลังจังหวะนั้นแหละค่ะ กรอบ โอ้โห แล้วผู้โดยสารนะคะ ก็อยู่ข้างๆกันเนี่ยไม่ไกลกันเลยนะ ก็จะได้ยินอายมากตอนนั้น รู้เลยนะว่าแบบแอร์คนนี้นี่คือสุขภาพไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าตอนนั้นฟี่ก็ไม่ได้คิดจะทานอาหารเสริมอะไร เน้นกินอาหารเยอะๆเอาแทนค่ะ แต่บอกเลยว่ามันอาจจะไม่เพียงพอเท่ากับที่ร่างกายต้องการ แต่พอหลังจากที่ได้ทานตัวนี้ค่ะ รู้เลยว่ามันดีขึ้น เสียงกรอบแกรบเนี่ยมันลดน้อยลง ซึ่งตัวนี้นะคะก็เข้ามาเป็นตัวช่วยให้กับฟี่ได้ดีมากๆเลยค่ะ ฟี่ยิ่งแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่มีหน้าเล็บบางแบบชอบทำเล็บเจลอะไรแบบนี้ การทานคอลลาเจนเข้าไป มันก็จะทำให้หน้าเล็บเนี่ยฟื้นฟูฟื้นตัวเองได้เร็วขึ้น หรือว่าใครเวลาที่สางผมออกมาแล้วผมร่วงเป็นกระจุกต้องรีบหาตัวช่วยมาบำรุงเพิ่มเติมแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้นบนร่างกายเราปัญหาผิวปัญหานู่นนี่นั่น มันเป็นสัญญาณนะคะ ที่ร่างกายกำลังพูดคุยกับเราว่าเราต้องการการบำรุงเพิ่มเติมค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะมองหาคอลลาเจนที่ดีทานคาดหวังผลได้ มีความน่าเชื่อถือปลอดภัยและก็หาซื้อได้ง่ายพี่อยากให้ทุกคนนะคะ นึกถึง Vida Collagen Pure และก็ Vida Collagen Gold ค่ะ วิธีทานทั้งสองตัวนี้ก็แสนง่ายมากเลยนะคะ สามารถผสมในเครื่องดื่มอาหารขนม โดยไม่ทำให้เสียรสชาติ และก็ในบรรจุภัณฑ์ของเขานะคะ ที่เป็นถุงใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีช้อนตวงเอาไว้ให้ ถ้าต้องการการบำรุงแบบปกติก็วันละ 1 ช้อนนะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการการบำรุงแบบเร่งด่วน สามารถทานได้วันละ 2 ช้อนเป็นประจำทุกวันค่ะ ส่วนเรื่องรายละเอียดราคาและก็ช่องทางการสั่งซื้อต่างๆ ฟี่จะทิ้งรายละเอียดไว้ในกล่อง description box นะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่ทุกวันนี้ฟี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ใช้ทุกวันใช้ตลอดทั้งวันค่ะ นั่นก็คือ iHerb Moniz Mouth Spray คือตั้งแต่ที่ฟี่เริ่มถ่ายคลิปเนาะแล้วก็สอนแต่งหน้าด้วย แล้วก็ทุกวันนี้ก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ พูดตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้ฟี่คอแห้งง่ายมาก ด้วยความที่เราใช้เสียงตลอด พอพูดพูดอยู่อย่างเงี้ยฟี่จะรู้สึกเหนียวคอขึ้นมาทันทีแล้วเราก็จะเหมือนแบบไอออกมาด้วยความที่มันเหมือนแบบขาดน้ำแล้วมันก็รู้สึกไม่สบายคอระคายเคืองคอนะคะ อย่างเวลาอัดคลิปอยู่ค่ะอยู่ดีก็เป็นเหมือนกัน ดังนั้นฟี่ก็จะต้องมีตัวช่วยนะคะ ก็บอกเลยว่าลองมาหลายยี่ห้อแล้วค่ะ แต่มาถูกใจตัวนี้ที่สุดเลย ตัวนี้ฟี่ได้มาจากการที่ไปหาคุณหมอที่คลินิกแถวบ้านนะคะ คุณหมอก็จ่ายตัวนี้มาให้ แล้วพอได้ลองใช้ก็รู้สึกว่าชุ่มคอแก้อาการระคายเคืองคอได้ทันทีอย่างถ้าเกิดไออยู่แล้วฉีดตัวนี้ปุ๊บอะค่ะแป๊บเดียวหยุดไอเลย แต่อย่างบางตัวมันจะต้องยังไอต่ออีกนิดนึงนะคะ กว่าที่จะกลับเข้าที่เข้าทางเนาะมันก็จะดูเสียบุคลิกภาพเนาะบางคนก็อาจจะกลัวว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเปล่าค่ะ คือแค่พูดเยอะ อย่างเงี้ยฟี่รู้สึกสังเกตเลยนะว่าคลิปหลังๆมาค่ะฟี่จะเสียงใหญ่กว่าเดิม ด้วยความที่เราพูดตลอดนะคะ ใช้เสียงแล้วก็บวกกับเนี่ยอาการดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะ ฟี่ก็จะถ่ายไปแล้วก็จะหยุดพัก pause กล้องไว้ก่อน แล้วก็จะมาฉีดตัวนี้ละอะแล้วก็มาเริ่มพูดใหม่ เสียงมันก็เลยไม่ค่อยใสเท่าที่ควรนะคะ ยังไงต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ ทีนี้ต่อไปค่ะก็จะเป็นไอเทมเครื่องสำอาง เรามาดูกันที่ตัวแรกค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็น 4U2 Brow Coat ใครชอบงานคิ้วฟูคิ้วตั้ง ล็อกคิ้วให้เด้งตลอดทั้งวันนะคะ แนะนำของตัวนี้เลยเนื้อเขาจะมีความหนาข้นแล้วมันจับเส้นขนได้ดีอะค่ะ ตัวก่อนหน้านี้พี่จะใช้ของ Benefit นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าพอฟี่ได้ตัวนี้มานะ ก็คือลืมใช้ตัว Benefit ไปเลยค่ะ และที่สำคัญราคาก็น่ารักมากๆ คือฟี่ซื้อตัวนี้มาเพื่ออยากจะมาทดลองใช้แล้วก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเนาะกลายเป็นว่าหยิบใช้ตลอดเลยค่ะ ทีนี้ตัวต่อไปค่ะจะเป็น Ipsa Loose Powder สูตรเบอร์ 2 ตัวนี้ค่ะ มันทำหน้าที่ได้หลากหลายมากค่ะ เบลอรูขุมขนก็ได้ ช่วยเซตรองพื้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้หน้าดูแห้งดู matte มันดูเล่นแสงมีความ shimmer เล็กๆ แต่พอมองที่หน้าดีๆ ก็จะไม่เห็น shimmer แต่เวลาเราดูในกล้อง ดูในกระจกค่ะหน้าเรามันมีความนวลเนียนแถมที่สำคัญนะคะ ตรงบริเวณที่เป็น T-zone อ่ะก็ยังคุมมันได้ดี แต่ก็ไม่ทำให้คุมมันแบบแห้งๆ ผิวที่มีความขุยลอกก็ไม่ได้ไปเกาะน่าเกลียด ตรงช่วงบริเวณหน้าแก้มของฟี่ที่มันจะแห้งได้ง่ายค่ะ มันก็ดูอิ่มน้ำเล่นแสงอะค่ะ บอกเลยว่ามันคือเป็นแป้งที่เป็นนวัตกรรมมากๆ เนื้อสัมผัสบางเบาไม่มีสีนะคะ ใช้ได้ทุกสีผิว แถมตลับที่ให้มาคือใหญ่มาก บอกเลยว่าฟี่เนี่ย ใช้ทีละจิ๊ดเดียวเอง เน้นตรงช่วงบริเวณจมูกแล้วเอาที่เหลือๆเนี่ยเซ็ตทั่วหน้านะคะ ราคาอาจจะสูงไปสักนิดนึง แต่ถ้าเทียบกับปริมาณที่ได้นะคะ ฟี่บอกเลยว่าคุ้ม เอาเป็นว่าฟี่หยิบตัวเนี้ยจนลืมการใช้ Eclipse ไปเลยค่ะ แต่ Eclipse ก็ยังเป็นลูกหลักอยู่นะ ด้วยราคาด้วยประสิทธิภาพด้วยแต่ทั้งนี้ค่ะ พอมันมาเจอแป้งเดียวที่มันครบจบอะมันไม่จำเป็นต้องใช้ไฮไลท์ต่อก็ได้เพราะว่าผิวเรามันแบบเล่นแสงสุดอย่างวันนี้ฟี่ก็ใช้ค่ะมันรู้สึกแบบผิวมันเปล่งประกายมันดูดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมองหาแป้งฝุ่นดีๆสักตัวหนึ่งนะ ลองไปทดลองดูได้ของอิปซ่าค่ะ ไปไงกันบ้างคะก็ครบหมดแล้วนะคะ กับผลิตภัณฑ์ที่ฟี่หยิบใช้บ่อยในช่วงนี้ ขอบอกว่าทุกตัวนะคะฟี่ทดลองใช้จริง อาจจะมีบางตัวที่ฟี่ได้รับสปอนเซอร์มา แต่ขอบอกว่าฟี่ทดลองทานแล้วก็สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ บอกก่อนเลยนะคะว่าฟี่เป็นคนหนึ่งที่สังเกตตัวเองตลอดเวลานะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวตัวหรืออะไรก็ตามค่ะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้ให้มันเป็นปัญหา ยิ่งปล่อยนานเท่าไหร่มันก็จะกลายเป็นปัญหาที่ถาวร อย่างเช่น ถ้าเราปล่อยให้ผิวของเราแห้งไปเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ จังหวะที่เรายิ้ม จังหวะที่เราขยับหน้าค่ะ มันก็จะเกิดเป็นการสะสมริ้วรอย พอผิวแห้งมันไม่มีความชุ่มชื้นไปเติมเต็ม มันก็จะทำให้เกิดเป็นรอยพับรอยยับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะฟี่ทดลองทานทดลองใช้จริงๆ ก่อนที่จะมาแนะนำให้ทุกคน เพราะฟี่รู้สึกว่าความเชื่อใจของคนเราอะค่ะ มีให้ได้แค่ครั้งเดียวและฟี่ไม่อยากสูญเสียตรงนั้นไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ฟี่ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ subscribe เป็นกำลังใจให้ฟี่ด้วยนะ แล้วยังไงเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย